เอาละทีนี้ต้อนรับสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ View Finder ครับแหมช่วงนี้อย่างที่บอกคุณแอนนะว่าเราจะมาภูเก็ตทั้งทีเนี่ยมันต้องมาเที่ยวทะเลนี่มีเรือยงเรือยอชต์เงี้ย่
ทะเล ใช
พร้อมไหมเดี๋ยวจะพาไปดำน้ำแบบ snorkeling ที่เกาะไข่
พร้อมมากแล้ว
เกาะไข่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการมาดำน้ำแบบดำดูปะการังน้ำตื้นที่มีชายหาดที่สวยงามแล้วก็ปะการังที่สวยงาม
เขามีไข่สองฟองไม่ใช่เหรอ
ใช่มีไข่นอกกับไข่ในเดี๋ยวเราไปดูทั้งสองเกาะเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ โอเค ได้
ไปกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะถึงเกาะไข่แล้วข้างหลังนี่คือเกาะไข่คุณแนน
อ่า
เกาะไข่นี่มี2เกาะ
ค่ะ
จริงๆเขามีไข่นอกกับไข่ในจริงๆมันแล้วแต่ถ้าคนภูเก็ตเนี่ยเขาจะเรียกเกาะไข่นี้ว่าไข่นอกเพราะมันอยู่ด้านนอกภูเก็ตแต่คนเกาะยาวเนี่ยเขาจะเรียกเกาะไข่นี้ว่าเกาะไข่ใน
อืม อ๋อ
ซึ่งทั้งสองเกาะเนี่ยมีปะการังน้ำตื้นที่สวยงามมากๆน้ำใสและออกมาจากภูเก็ตแค่ไม่ถึง20 นาทีด้วยสปีดโบ๊ทแป๊บเดียว
ก็ได้เห็นเกาะแล้ว
ใช่ก็ได้ถึงเกาะแล้วชายหาดขาวมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนเกาะกันแต่ว่าตอนนี้เป็นแบบนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะหน่อยเป็นที่ขึ้นชื่อของภูเก็ต ถึงแล้วคุณแอน
แล้วไข่ใน
นี่คือเกาะไข่ในจริงๆแล้วมันอยู่ในเขตของจังหวัดพังงาเพราะว่าเขาขึ้นกับอบต.เกาะยาวเนี่ยเห็นด้านนี้นี่คือเกาะยาว
อืม
เกาะยาวเนี่ยก็จะอยู่ที่จังหวัดพังงาแต่ว่ามาเนี่ยเขามาใกล้ใกล้จากภูเก็ตมากกว่า
อ๋อ
ชายหาดขาวมากๆเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเล
มากเลยน้ำใส น้ำใสปิ๊งเลย
น้ำใสเมื่อเทียบกับเกาะที่อยู่ในอ่าวนะ
อืม
ใช่ไหมแล้วมีตรงนี้ได้เป็นสันดอนทรายเนี่ยดูตรงนี้เป็นโขดหิน
ใช่เป็นทะเลแหวก
อุ้ยดูปลาดินี่คุณแอน
โอ้ปลาเต็มเลยอ่ะ
โอ้นี่ปลาเต็มเลยคุณผู้ชม
โอ้
นี่ ปลาเต็มปลาเต็ม
ใสมากเลยอ่ะ
เขาบอกว่ามาที่นี่นะครับเอาอาหารลงไปให้เนี่ยก็จะเห็น ปลามากินนะเยอะแยะไปหมดคุณแอนเคยมาเกาะไข่ไหม
ไม่เคย นี่ครั้งแรก
ตอนเด็กที่เนี่ยไม่มีผู้คนขึ้นมาเลยเป็นเกาะที่แบบอยู่กลางทะเลแล้วน้ำใสปลาเยอะมากๆตอนนี้เนี่ย
ก็นานแล้วสิตอนสมัยเด็กๆอ่ะหลายผ่านมาหลายปีแล้วสิ
ใช่ หลายก็ 4-5 ปีที่แล้ว
<laughs> นะพูดสมัยเด็กๆเหมือนแก่แล้วเลย
แต่ที่นี่เนี่ยเป็นเกาะที่ชอบมากสำหรับภูเก็ตเพราะว่าน้ำใสและใกล้คือสามารถมาเที่ยวแบบ
แต่มันใกล้ดีนะ
one day trip ได้
ได้
แล้วที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็จะมีจัดทัวร์ที่พามาเกาะไข่อยู่แล้วก็ลองติดต่อดูได้ถ้าเผื่อใครที่อยากมาเที่ยวที่นี่
อืม ใช่
ง่ายมากๆ
เกาะไข่เป็นเกาะเล็กๆที่มีหาดทรายขาวละเอียด แถมน้ำทะเลก็ใส เหมาะแก่การมาเล่นน้ำเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชม การเดินทางมาเที่ยวเกาะไข่แห่งนี้นะครับ นอกจากเราจะได้สัมผัสความสวยงามของเกาะไข่กันแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบการดำน้ำดูปะการัง ก็ไม่ต้องออกไปไหนไกลครับ เพราะว่าที่นี่เราสามารถเดินลงไปสำรวจโลกใต้ทะเลกันได้เลย ไม่เชื่อก็ดูกันเอาเองนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดำน้ำแบบ snorkeling ดูบริเวณนี้หน่อยว่ามีอะไรที่สวยงามบ้างนอกจากฝรั่งแล้ว
ได้ปะ
<laughs> ไปดำน้ำดูกันดีกว่า
ร้อน
ลงทะเล
ลงเลย ข้างในนั้นมีไว้เห็นแล้วเหรอ
เดินลงไปได้แป๊บเดียวเนี่ยก็มีเหล่าบรรดาปลาเสือว่ายแวะมาทักทายกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทั้งคุณภูริกับคุณแอนถึงกับอดใจไม่ไหวต้องลงไปทักทายกันหน่อยแล้วล่ะครับงานนี้ ชื่นชมความสวยงามของเกาะไข่กันแบบเต็มอิ่มไปแล้วนะครับ คุณภูริและคุณแอนก็ขอเดินทางไปต่อกันอีกหนึ่งจุดดำน้ำที่อยู่ไม่ไกลจากเกาะไข่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นจุดดำน้ำดูปะการังที่น่าสนใจมากๆอีกแห่งหนึ่งในบริเวณนี้ แต่จะมีอะไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ตามคุณภูริกับคุณแอนไปพร้อมกันเลยครับ
ข้างหลังเรานี่ครับ อันนี้คือเกาะไข่นอก เกาะไข่นอกนี่ก็เป็นเกาะไข่ที่อยู่ใกล้ภูเก็ตมากกว่าเกาะไข่ใน
อ๋อ
นักท่องเที่ยวเต็มเลยดูเรือ
แล้วมันเล็กกว่าเกาะไข่ไอ้ไข่ใน
ทั้ง ไข่ในเหรอ อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ใหญ่กว่า
อ๋อ
ใช่ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ถ้ามา เพราะเรือทัวร์จากฝั่งภูเก็ตเนี่ยเขาจะมาลงที่นี่ซะส่วนใหญ่
อืม
ก็จะมีเต็มเลย
ก็คือคักดี
คึกคักมากๆแล้วก็เขาบอกว่าบริเวณนี้ก็จะมีปะการังที่สวยงาม
เออ
แต่อยู่ที่เกาะนู้นโน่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 นเขาเรียกว่าเกาะไข่นุ้ยเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำปะการังน้ำตื้นตรงนั้นกัน
อ๋อ โอเค
ไป
โอเค
เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริเวณเกาะไข่นุ้ย เป็นไข่เล็กๆไข่นอกไข่ในไข่นุ้ย
ไข่นอกไข่ในไข่นุ้ย
ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่มีปะการังสวยงาม แต่วันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นแล้วก็ค่อนข้างแรง คุณแนนไม่ต้องลงหรอกเพื่อความปลอดภัย
โอเค
เดี๋ยวผมจะไปสำรวจมาให้ว่ามัน มีปลาไหมปะการังสวยไหม
โอเค ได้เลยเก็บผ้ามาฝากด้วยนะ
ไป ใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัย กุดหลัก
โอ้ ไปแล้ว
ปรากฏว่า น้ำมันแรงเกินไปแล้วมันขุ่นเกินไปเรามา ในช่วงวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงน้ำมันจะขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงมากๆสำหรับ อ่าวภูเก็ตอ่าวพังงาเนี่ย มันจะอ่าวอันดามันทะเลอันดามันเนี่ย น้ำขึ้นน้ำลงมันค่อนข้างแรง น้ำมันก็เลยขุ่น อันตรายครับถ้าเผื่อจะมาในช่วงนี้ต้องดูดีๆดูตารางน้ำดีๆแล้วก็ มาดำในช่วงน้ำนิ่งๆดีกว่า ปลาน่าจะเยอะปะการังน่าจะสวย แต่ก็โอเคเกาะเขา หาดทรายสวย เหมาะกับการมาว่ายน้ำ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เขามาดำน้ำกันแต่ต้องมาในจังหวะที่พอเหมาะพอเจาะแต่ว่าปลาเยอะมากๆแล้วก็มีเป็นร้านอาหารอะไรบริการอยู่ทั้งไข่ในไข่นอกไข่นุ้ย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้เขามีความเจริญเข้ามาแล้วแล้วก็บริการนักท่องเที่ยวได้ดีทีเดียวก็ยังไงก็ลองแวะมาได้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้ว อืม
เอางี้ดีกว่าคุณแนน
ไปเที่ยวไหนต่อ
มีอีกที่หนึ่งอันนี้มันแบบพิเศษเลย
พิเศษมาก
เพราะว่าเป็นเกาะที่เขาอนุรักษ์นกเงือกฝูงสุดท้ายของภูเก็ตเอาไว้
ฮะ มีเหรอนกเงือก
มีนกเงือกเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นประจำเลย
มันต้องเป็นเกาะเงียบๆนะ
เงียบๆเกาะนี้เขาเงียบเลยเงียบๆใช้ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki Smash
Thing you need, especially me. Sister, you've got it all. You.